สวัสดีครับ เอ็มครับ วันนี้เคล็ดไม่ลับฉบับชาวพุทธนะครับ มาพูดเรื่องเราใส่บาตรไปแล้วเนี่ย บุญเราจบที่ไหนนะครับ ต้องฟังให้จบนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ มันจะมีกรณีที่เราไม่รู้หรอกครับว่า เวลาเราทำบุญไป เราใส่บาตรไป เราใส่บาตรไปเนี่ย บุญของเราเนี่ย มันจบที่ตรงไหน คือตรงไหนมันถึงจบกระบวนการบุญของเรา อืม เพื่อนๆคิดว่าตรงไหนครับ ใส่บาตรเสร็จปุ๊บพนมมือรับพรสาธุ หรือเปล่า ใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ รับพรก็คือสเต็ปรับพรใช่ไหมครับ บุญ บุญของเราครับ มันอยู่ที่หนึ่งเราสมมุติว่าซื้อใส่นะ สมมุติว่าซื้อใส่นะ ไม่เอาเปลี่ยนเป็น ทำทำกับข้าวเองแล้วใส่บาตรเออทำกับข้าวเองแล้วใส่บาตรโอเค เราทำกับข้าวมาอย่างหนึ่งดีมากเลยของโปรดของโปรดเราเลยโอ้โหเราทำอร่อยมากเราทำดีมากเลย วัตถุดิบอย่างดีนู่นนี่นี่นั่นดีหมดทำมาเยอะเลยทำมาเยอะเลย เอาไปใส่บาตรไม่เอาไปใส่บาตรดีกว่า ถ้าจะให้ขยายให้ชัดๆก็คือเอาไปถวายพระที่ เอาไปถวายพระที่วัด เวลาเขามาเขาไปถวายเช้าหรือถวายเพลเนี่ยครับ อย่างสมมุติว่าถวายเช้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะมีกับข้าวก็มีข้าวกับข้าวของญาติโยมท่านเยอะแยะมากมายมากมายไปหมดนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดเลย สมมุติว่าถ้ามีมีบาตรของพระท่านวางไว้ให้เราเอาเอาข้าวไปใส่เอากับข้าวไปใส่เรียงเรียงเรียงกันเรียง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 กันไปใส่เนี่ยบุญของเราครับจบที่ไหนอ่ะยกตัวอย่างทั้งสองอย่างเลยก็ได้ทั้งใส่บาตรทั้งไปถวายข้าวที่ถวายเช้าที่วัดบุญของเราครับ มันถ้าเราถ้ากรณีเราทำกับข้าวเองบุญก็คือบุญของเราอ่ะก็คือเกิดเฮ้ยพรุ่งนี้อยากทำของโปรดเราใส่บาตรอ่าสมมุติว่าเป็นกุ้งแม่น้ำเผาแล้วกันเออกุ้งแม่น้ำเผาตัวเบ้อเริ่มเลยอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปซื้อวัตถุดิบไปซื้อมาไปซื้อกุ้งมาเสร็จปุ๊บเราก็แช่ตู้เย็นไว้เราก็เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำนี้ใจมันจิตมันก็เป็นกุศลใช่ไหมครับเป็นกุศลทีนี้ตื่นเช้ามาเฮ้ยเราก็มาปรุงอาหารเราก็ตื่นเช้ามาปรุงอาหารจิตก็เป็นกุศลเออปรุงไปปรุงไปปุ๊บปุ๊บเอาใส่ถุงเอาใส่ ทัพเปอร์แวร์อะไรก็ตามนะครับใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไปใส่บาตรเดินออกไปโอ้โหจิตใจเป็นกุศลอาบน้ำโอ้วันนี้เดี๋ยวใส่บาตรที่ของชอบ ตั้งใจมาทำเนี่ยจิตใจเราก็เป็นกุศลใช่ไหมครับทีนี้ของเราอ่ะบุญมันจะจบที่ไหนโอเคเราเดินไปอาบน้ำแต่งตัวเอาของไปเดินไปมันก็จิตแล้วก็ยังเป็นบุญอยู่เพราะว่าเออเดี๋ยวหาหลวงพ่อเออโอเคเดี๋ยวไปวัดใช่ไหมทั้งสองอย่างพอไปเจอหลวงพ่อเสร็จอ่ะจบก็คืออ่ายกอธิษฐานจบขึ้นหัวสาธุอะไรก็ว่าไปนะครับที่วัดก็โอเคยกปุ๊บแล้วเราก็เอา อะไรอะเมื่อกี้กุ้งแม่น้ำของเราอะถือแล้วก็เอาใส่วางไว้ในบาตรหรือเอาถือแล้วก็ประเคนให้กับพระเสร็จปุ๊บดูดีๆนะครับดูดีๆเราเอาใส่ให้ในใส่ไว้ในบาตรปุ๊บเราปล่อยเราปล่อยของไว้ในบาตรปุ๊บเอามือออก ปุ๊บ บุญของเราจบแค่นี้ครับ อ่าอีกกรณีหนึ่งเราไปเราประเคน เราประเคนเราไปประเคน อาหารที่วัดใช่ไหมครับเอาไปประเคนอาหารที่วัดประเคนกุ้งที่วัด เอาไปถวายวางบนผ้าที่รับประเคนของ ของของ ของพระภิกษุนะครับของพระนะครับประเคนเสร็จปุ๊บวางพระท่านรับเราปล่อยมือปุ๊บ ปุ๊บตัดจบบุญเราอยู่แค่นี้ครับบุญเราจบแค่นี้นะครับ บุญเราจบแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันบุญเราจบแค่นี้นะครับ เพราะอะไรครับที่ ผมมา พูดเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นเรารับพรเนี่ยก็คือ step การรับพร พอเรารับพรเนี่ยการการทำบุญของเราเนี่ยเป็นอดีตละเรารับพรเนี่ยเราโอเคจิตเป็นจิตเลื่อมใสศรัทธารับพรเนี่ยแต่ทีนี้ ทำไมถึงผมผมถึงบอกว่าบุญเราจบแค่นี้ คืออย่างนี้ครับมันจะมีกรณีที่คนเขาตั้งใจตั้งตั้งใจที่จะทำทำอาหารมาถวายพระแต่ตั้งใจเลยว่าท่านจะต้องฉันแต่ในในกรณีที่ใส่บาตรอ่ะโอเคเราเข้าใจอยู่เราใส่บาตรเสร็จเราก็กลับแต่ที่ถ้าเป็นกรณีที่วัดน่ะเราไปถวายเช้าเงี้ยปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องฉันแล้วกับข้าวอ่ะไม่ได้มีกับข้าวเฉพาะกับข้าวของเราคนเดียวครับก็จะมีอื่นๆของคนอื่นด้วยแล้วเผอิญพระที่เราพระที่เราถวายไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็กินกับข้าวคนอื่นกินกินเสร็จกินกินอยู่ ปุ๊บอาจจะอิ่มอาจจะอิ่มพอแล้วแล้วท่านก็ฉันเสร็จท่านท่านก็ฉันฉันเสร็จแล้วท่านไม่ได้ ฉันกุ้งเรา คนที่เขามีความตั้งใจหรือคนที่เขาไม่รู้หรือมีความอย่างเงี้ยพอท่านไม่ฉันกุ้งเราเสร็จปุ๊บ ใครยังไงครับ มคทายกไม่ใช่มคทายก เอ่อ เด็กวัด หรือคนที่เขาดูแลวัดเขาเห็นกุ้งปุ๊บเขาเอาไปเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับคนที่ไม่คิดอะไรเลยในกรณีคนที่ไม่คิดอะไรเลยก็โอเค อันนี้คือถือว่าโอเคนะครับ ส่วนคนที่คิดมากหรือไม่เข้าใจนะครับก็จะแบบอี ฉัน ทำมาถวายพระนะ ทำไมพระถึงไม่ฉันแล้วทำไมถึงเอาไปให้เด็กวัดพวกนั้นฉันนู่นนี่นี่กลายเป็นว่าอะไรครับเพ่งโทษพระ ไปว่าพระ ไปว่าคนนู้นคนนี้เด็กวัดห้ามนู่นนี่นั่นนั่น มันมีคนแบบนี้ครับมันมีคนแบบนี้ตั้งใจมาให้ถวายพระฉันพระพระไม่ได้ฉันท่านี้ ฉันก็ไม่ได้บุญสิทำไมเอาไปให้เด็กวัดหวานฉันหรือเอาเอาไปให้เด็กวัดกินนู่นนี่นี่นั่นนั่น stop ครับทุกคน stop stop ก่อนเพื่อนๆใครที่เป็นกรณีนี้ stop ก่อนแล้วฟังดีๆครับแล้วฟังดีๆ บุญเราครับตัดจบที่เราไปถวายเสร็จละ ถวายเสร็จละ ท่าน จะฉันหรือไม่ฉัน หรือจะให้ทานแบ่งให้ผู้อื่นเป็นเรื่องของท่าน อันนี้เข้าใจไหมครับ เป็นเรื่องของท่านนะครับ เป็นเรื่องของท่าน พระเนี่ยท่านไม่ได้ฉันกะเอา กะเอาจุก หรือกะแบบ อืม กะแบบจัดเต็ม ต้องอิ่ม ต้องซัดโฮกเลย ไม่ใช่ครับ ท่านฉันพอ พอประทังชีวิต ถ้าเราพูดกันตรงๆกันนะ ท่านฉันพอประทังชีวิตเสร็จปุ๊บ พอมันพอ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย อยู่ท้องระดับหนึ่งละ ท่านก็จะพอ ท่านก็จะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย อาหารที่เหลือเนี่ย ก็จะกลายเป็นทาน ก็จะกลายเป็นทาน แล้วเขาก็แจกทานไป ท่าน อย่างที่ผมบอก ท่านอาจจะฉันอย่างอื่น แล้วมาถึ แล้วไม่ได้แตะของเรา หรือฉัน หรือท่านฉันของเรานิดเดียวแล้ว อีกทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นของให้ทานหรือของ เอ่อ คนที่อยู่ตรงนั้นหรือของใครก็ตามที่ ที่นำไปบริโภคต่อ อันเนี้ยเป็นเรื่องของท่านนะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด บุญเราอะจบที่เราถวายไปเสร็จละ อันเนี้ยคือบุญเรา อย่าไปเพ่งโทษท่าน อย่าไปปามาสท่าน อย่าไปว่าคนนู้นคนนี้ เพราะอะไรครับ แทนที่เราจะได้บุญเพียวๆ ฉันถวายเสร็จ ถวายเสร็จปุ๊บ ฉันได้บุญเต็มร้อย รับพร ชิล โอเค สบาย กลายเป็นอะไรครับ มันมีอกุศลตามมาทีหลัง ไปปามาสพระ ไปเพ่งโทษพระว่าทำไมฉันอย่างนู้น ทำไม เอ่อ ต้องเอาให้คนอื่นนู่นนี่นี่นี่ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำมา แทนที่จะมันจะเป็นกุศล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเป็นกุศลจากร้อยใช่ไหม พออกุศลมันเริ่มเพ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 ิ่ม กุศลก็เลยเล็กลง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  สุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นไงครับ กุศลเราไม่เจริญละ เราไปไปเจริญอกุศลไปด่าคนนู้นคนนี้ ทำไมนู่นนี่ไป โอ้โห กุศลใหญ่ ใหญ่เท่าบ้านละ อกุศลใหญ่เท่าบ้านละ เหลือกุศลอยู่นิดนึง ระวังความไม่เข้าใจหรือความไม่รู้เหล่านี้จะทำให้แทนที่เราจะได้กุศลเต็มๆ กลายเป็นไอ้อกุศลพ่วงมาด้วยแถมตัวใหญ่ด้วยนะครับ งี้ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าสมมุติว่าเราตั้งใจไปถวายผ้าไทยผ้าไตรนะครับ ให้กับพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง แต่เผอิญพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นครับ มีผ้าไตรอยู่แล้วครับ สามเซต สามผืน สามชุด คือ เมื่อท่านรับมาแล้วครับ มันเกินสามชุดเนี่ย ในพระธรรมวินัยเขียนอยู่นะครับว่าจะต้องจะต้องมีผ้า ตรงนี้ครับ ไม่เกินสามชุดนะครับ อันนี้ผมไม่ลงดีเทลตรงนี้นะครับ คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือมีมีผ้าครองใช่ไหมครับ มีผ้าไตรเนี่ยไม่เกินสามชุด แต่พอดีคือทางสายกลางไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นเมื่อท่านมีของท่านอยู่แล้วเนี่ย เวลาท่านรับมาใหม่เกิดอะไรขึ้นครับ ท่านต้องสละออก เพื่อไม่ให้เกิดความยึดติด กับ กับวัตถุว่าเออฉันจะต้องมีของดีเยอะๆฉันจะต้องมีผ้าครองไว้เยอะๆมันจิตมันจะติดโลภ แล้ว มันกลายเป็นอกุศลนะครับ เวลาเราเวลาเราไปถวายเสร็จแล้วเห็นท่านส่งต่อไปให้พระภิกษุสงฆ์รูปอื่นหรืออะไรก็ตามหรือ จากที่เราถวายปกติแล้วเออท่านเอา เอาเข้าเป็นกองกลางของสังฆทานก็ตามนะครับเรื่องของท่านนะครับ ไม่ผิดนะครับไม่ผิดเราได้บุญเหมือนเดิมอย่าไปเพ่งโทษหรือโทษท่านว่าทำไมฉันตั้งใจมาให้ หลวงพี่ทำไมหลวงพี่ไม่นู่นนี่นี่นั่นมันจะกลายเป็นอกุศลแทนที่จะได้กุศลกลายเป็น ได้อกุศลเยอะกว่าด้วยนะครับอืมฉะนั้นเรื่องของการให้ทานการถวายนู่นนี่นี่นั่นของเราเนี่ยครับตัดจบที่ ยื่นถวายไปท่านรับเสร็จปุ๊บ เรายกมือถอนมือกลับมายกมือของเรามานั่นนะครับ จบ บุญของเราแล้วจบเส้นทางบุญของเราแล้ว แล้ว ปุ๊บหลังจากนั้นน่ะท่านจะเอาไปทำอะไรสละให้ใครหรืออะไรยังไงเนี่ย อันนั้นน่ะเป็นเรื่องของท่านเดี๋ยวท่านจะจัดการเองนะครับ ถ้า โอเคไหมครับ อี พี นี้ถ้าเราไม่เข้าใจผิด หรือไม่รู้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรหลังจากที่ใครที่ผ่านมา ฟัง อี พี นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำ จิตใจของเราใหม่นะครับเราทำจิตใจของเราใหม่ในการ ทำทาน หรือถวายอะไรให้พระภิกษุสงฆ์ บุญของเราจบแค่นี้นะครับอย่าไปเจริญอกุศล เพิ่มนะครับถ้าเราเห็นว่าของของเราที่ตั้งใจให้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกท่านใช้มันไม่ได้ถูกท่านฉันหรือ ท่านเอาไปให้ผู้อื่น นะครับบุญการทำบุญทำกุศลเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้น ท่านพระท่านเนี่ยก็จะมี ทางสายกลางของท่านอยู่ เรื่องของการมี อะไรในครอบครองบ้างเพียงแต่พอดีแล้วอะไรที่มันเกินความจำเป็น ที่มันจะทำให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยติดโลภเนี่ยท่านจะสละออก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้า อี พี นี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ดูมาจนจบ อี พี นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตามเคล็ดไม่ลับฉบับชาวพุทธกับความรู้ดีๆได้อีกเพียบนะครับขอบคุณครับ